อะไรมา
ก็ตาเป็นต้อกระจกแล้วก็เป็นเบาหวาน
เอาหลวงพ่อปานที่ตา วางที่ตา อธิษฐานให้หายเลย กินขมิ้นชันกับแตงกวาบ่อยๆนะทุกคนเลยนะแล้วกินน้ำเยอะๆ เอาขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะ เอาออกจากตาพี่มองข้างหน้าเป็นยังไง โล่งขึ้นไหม
ค่ะโล่งค่ะ
0 ถึง 100ตาดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80ค่ะ
โอเคตาเป็นอะไรมา
ตาเป็นต้อกระจกค่ะเป็นเบาหวานแล้วก็ตาเป็นต้อกระจกค่ะตาเป็นต้อกระจก
เอาตาก่อน ตาโล่งแล้วนะ
ค่ะ
โล่งกี่เปอร์เซ็นต์นะ
80%ค่ะ
โอเคทำอีกทีหนึ่งดูสิ อธิษฐานที่ตาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยยาย <laughs> กำลังจะดีแล้วใช่ ป๋าบอกกำลังจะดีแล้ว พี่ได้ไม่เครียดนะ เอ้าดูเป็นยังไง โล่งกว่าเดิมไหม
ก็โล่งค่ะ
0 ถึง 100ตาเราโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็80ค่ะ
แล้วทำครั้งที่สองตาสว่างกว่าเดิมไหมโล่งกว่าเดิมไหมเมื่อกี้
ก็สว่างค่ะ
ดีกว่าเดิมนะ
ค่ะ
โอเคใช้ได้แล้ว ทีนี้จุดไหนต่อเป็นอะไร
เป็นเบาหวานค่ะ
เรากินขมิ้นชันกับแตงกวาไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ร่างกายมีปัญหาตรงไหนอีก
ก็มีโทษนะคะตรงนี้จะเป็นปวดแบบนี้ค่ะข้างขวา
ข้างขวา
จะมีก้อนอยู่ข้างนี้อีกเล็กๆค่ะ
โอเคแล้วตรงไหนอีก
แค่นั้นค่ะ
โอเคเคาะแล้วนะไปข้างหน้าหน่อยนะพี่นะ
โ
นี่ไปทำคนเท่าไหร่นะป่ะ300เนาะ อ่ะสร้อยมานะพี่นะสร้อยมา ลองเดินดูซิโล่งไหมพี่
ล่งค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายเรา
ก็90%แล้วค่ะ
โอ้มาขอพรขอพรตรงนี้ดูขาดูซิมันหายไปด้วยไหม
ก็ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ
เป็นบางครั้ง
ไอ้ที่มีก้อนก้อนหายยัง
อ๋อยังค่ะ
เอาเคาะก้อนออกหน่อย เป็นไง
ยุบไปแล้ว
ยุบไปแล้วดีแล้วเอาขอพรไป